ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อาจารย์สิงห์งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่นบนล่าง สาม สอง ชุดสามตัว เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ด หก สาม ชุดสองตัว สอง สาม ห้า สาม หก สาม สี่ สอง ห้า สอง หก สอง แปด สอง ปกนิตยสารลาภลอย งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่นในตาราง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า นำเลขเด่นในตารางจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เลขลับเฉพาะงวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขชุดสองตัวบนล่าง สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ หนึ่ง สี่ สอง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์